ใครที่ตามผมมาจาก YouTube นะครับ ก็ให้รู้ว่าผมไลฟ์ทุกวันเวลา 3 ทุ่มเข้ามาติดตามไลฟ์สดได้ โอ้โหวันนี้ไปรื้อพระมา ใครที่อยาก คนถามบ่อย นะ ว่า เหรียญวัดหนัง บล็อก ไหน ที่ ผมเก็บ ที่ผมซื้อกับบล็อกนี้แหละครับ เนี่ยบล็อกนี้แหละครับ อ่ะ นะฮะเพื่อนๆว่าแท้ไหม นะฉะนั้นน่ะพระเครื่องนะครับช่วงนี้ไม่รู้มีอะไร มีคนส่งพระมาถามผม เยอะเลยเป็นพระคนอื่น นะครับ ส่งมาถามผมว่าพี่เหรียญเนี้ย แท้ไหม
ส่งมาดีมา
ส่งภาพมาเหรียญนี้แท้ไหม ว่า ผมก็บอกว่า ผมก็พูดตามความจริงอ่ะอันไหนแท้ก็บอกแท้อันไหนบอกไม่แท้ก็บอกไม่แท้ สุดท้ายผมพอบอกไปแล้วก็บอกเป็นเหรียญเซียนคนนั้นเลยนะพี่ ผมไม่เข้าใจว่าเพื่ออะไรเหมือนกัน อ่ะโอเคไม่เป็นไร นะครับ เป็นเหรียญเซียนคนนั้นเลยนะพี่ นะครับ เนี่ยถ้าเหรียญนี้มันเก๊เนี่ย เขาเอามาเล่นแบบนี้มาทำแบบนี้วงการพระเครื่องมันจะเสียหายนะพี่ ผมก็ถามว่าแล้วเขาขายหรือยัง ไม่รู้พี่ ประเด็นในใจคิดว่าจะไปยุ่งอะไรเรื่องของเขา จะไปยุ่งเรื่องของเขาเนี่ยก็ต่อเมื่อเขาเอามาขายให้คุณถูกป่ะ แล้วถ้าคุณจะให้ผมมีส่วนเกี่ยวข้องนะคุณต้องถือเหรียญนั้นมาขายผม แล้วถ้ามันเก๊ผมบอกว่าผมซื้อไม่ได้เพราะมันเก๊ แล้วคุณเอาไปคืนเขาเนี่ยคุณพูดได้เต็มปากว่าเอามาขายให้ผมแล้วว่าผมมาดูว่าเก๊ ถึงจะไปยุ่งกับเขาได้ แต่ถ้าเขายังไม่ได้ขายเขาอยากจะซื้อเนี่ย เขาอยากจะโชว์เนี่ยมันเรื่องของเขาเลย เราไม่มีสิทธิ์ที่จะไปก้าวก่ายหรือไปวิจารณ์เขา แต่ถ้าเขาขายเมื่อไหร่อ่ะค่อยว่ากัน ถูกไหมใครจะอยากซื้ออะไรตังของเขาปกติคุณซื้อมาละโป๊ยเซียนต้นละแสนนะ คุณซื้อไหม นะ ปลาคาร์ฟตัวละ200,000แต่คนซื้อเขามีเขาพอใจจะซื้อตังของเขามันเรื่องของเขาไง เนี่ยอันนี้ต้องเข้าใจเรื่องสิทธิก่อน นะแต่พอเหรียญนี้ปั๊บ เนี่ย ผมชอบบล็อกเนี้ย ก็หามาขายผมดิ แต่ที่สำคัญคือผมชอบผมซื้อเนี่ย มีสิทธิ์ที่จะมา ยุ่งกับเหรียญของผมที่ผมอยากซื้อไหม เอาว่าไอ้คนที่ด่ามันเคยเห็นเหรียญจริงแล้วหรือยัง แล้วก็ไม่รู้ว่ามันเอาสิทธิโดยความชอบธรรมจากไหน มายุ่ง กับเหรียญ แต่ถ้าถามวันนี้อยากจะคุยให้จบว่าแท้กับเก๊มาคุยกันต่อมานะว่าแท้หรือเก๊ ผมบอกเหรียญเนี้ยใครดูเก๊ไอ้นั่นดูพระไม่เป็น ผมก็ไม่รู้ว่าที่ผ่านมาใครดูเก๊บ้าง แต่ถ้าใครบอกว่าเหรียญนี้เก๊นะ ผมเอาไว้คนนั้นดูพระไม่เป็น แล้วมันยังจะต้องโดนเหรียญเก๊อีกเรื่อยๆเพราะกับพระแท้มันดูไม่ได้อะนะครับแสดงว่านะแท้มันบอกว่าเก๊อะ ไอ้ฮีเก๊มันก็ต้องคิดว่าแท้แหละ เนี่ยแรกๆ ก็เถียงเอามันกันไงก็เหมือนกับกรณีพอศกพอสุดพอลีอะ แต่พอเวลาผ่านไปอะ เวลามันพิสูจน์ได้ เนี่ยผมถามว่าถ้าเหรียญนี้เก๊อะผมประกาศรับซื้อเหรียญละ 40,000 อะ หามาขายผมดิ เพิ่มรายได้ให้ด้วยนะใครเจอเหรียญนี้คุณไปให้คนอื่นดูเขาก็ไม่ซื้อแต่คุณเอามาให้ผมคุณได้ 40,000 เป็นการเพิ่มรายได้ ให้คนที่หาเหรียญนี้ได้อีกโอเคไหม โอเค นะ อ่ะแล้วผมถามว่าเหรียญเก๊ทำไมมันหายากจังอะ เหรียญเก๊ไม่ทำมาน้อยเหรอ และไอ้เรื่องวิธีการดูเหรียญโบราณแท้หรือเก๊นะผมก็เชื่อว่าความรู้ความสามารถผมเนี่ยนะก็ไม่น่าจะยิ่งหย่อนกว่าใครอะ อาจจะไม่หล่อเท่าเขา นะครับอาจจะหมากหมาไปนิดนึง แต่สำหรับเหรียญโบราณมาให้ผมเนี่ย นะถ้าแท้ผมดูแล้วจ่ายตังค์เลยใช้ตังค์ผมได้เลย ถูกไหมฮะ ถ้าเหรียญนี้มันเก๊จริงเนี่ยนะป่านี้นะมีคนเอาถล่มมาขายผมจนเจ๊งไปหมดแล้ว เห็นไหมเหรียญแกะบล็อกจริงตัวเนื้อเหรียญเป็นเงินยุคโบราณก็เนื้อเดียวกับเหรียญร5เอาว่าเนี่ยมันแท้มันเป็นเหรียญที่แท้ดูง่ายที่สุดแล้ว มีก็เอามาขายผมแล้วกัน และไอ้คนทำเก๊น่ะ มันแกะบล็อกเหรียญได้ลายมือคนเดิมเหรอ เอาว่าเหรียญเนี้ยมันแท้จบ ใครดูเก๊ช่างเขาใครเจอเอามาขายผมได้ตังค์ นะแค่นั้น แล้วที่สำคัญผมบอกเลยนะถ้าเหรียญหลวงปู่เอี่ยมต้องมีหน้าเดียวทองคำเลิกเล่นให้หมดเลยนะ เพราะทองคำไม่เคยมีหน้าซ้ำกันเลย จริง แล้วคุณแปลกใจไหมทำไมเหรียญทองคำหน้ามันถึงไม่เหมือนกันเลย ซึ่งจริงๆทองคำเนี่ยมันเป็นการมีบล็อกแล้วขึ้นรูป ผมถามคุณหน่อยเหรียญหน้าทองคำอ่ะหลวงพ่อในประเทศไทยอ่ะมีหลวงพ่ออะไรหลายหน้ามั้ง ผมถามคุณนิดนึงคนที่เล่นเหรียญมาในประเทศเนี้ยเหรียญหน้าทองคำเนี่ยทุกหลวงพ่อในประเทศไทย มีหลวงพ่อไหนที่มีหน้าทองคำหลายหน้าบ้าง ทำไมปู่เอี่ยมหลายหน้าอยู่หลวงพ่อเดียว แล้วที่สำคัญปั๊มยังไงไม่ทองคำไม่คมเลยทองคำมันนิ่มๆมันปั๊มมันน่าจะคมนะ ทองคำเนี่ยมันนิ่มกว่าทองแดงมันนิ่มกว่าเงินอีกปั๊มมามันน่าจะคม ทำไมเหรียญปู่เอี่ยม จึงมีหลายหน้าอยู่หลวงพ่อเดียวในประเทศไทย แล้วไม่คมด้วย
อ้าวว่าขอราคา
เนี่ยก็ง่ายๆครับผมชอบบล็อกนี้ก็หาบล็อกนี้มาขายผม เมื่อไหร่ที่ผมยังไม่ได้ไปขายให้ใครคนนั้นก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะนะมายุ่งกับสิ่งที่ผมชอบที่ผมจะซื้อ โอเคนะครับฉะนั้นเหรียญบล็อกเนี้ยมาแล้วผมบอกเลยนะวัดหนังเนี่ยไม่ได้มีแค่บล็อกนี้ที่แท้ ยังมีการสร้างเหรียญปี7กว่า8กว่า9กว่าหลัง2500อีกเรื่อยๆ ผมเอาว่าหน้าไม่เหมือนนะแท้หมดอ่ะ เพราะเก๊มันคือถอดซิลิโคนหน้ามันจะเหมือน แค่นั้นเองอ่ะไม่ได้เจอกันนานก็หยิบมาให้ดูให้หายคิดถึงกัน ผมว่าเหรียญนี้สำหรับผมแท้ตาเปล่าไม่ต้องส่องกล้อง นะครับวันนี้ก็เอามาลงไลฟ์เผื่อจะได้ซื้อบ้างเพราะประกาศซื้อมา3 ปีแล้วไม่เคยได้ซื้อเลยอ่ะ เผื่อวันนี้ลงไลฟ์ไปจะมีคนเมตตาเอามาขายให้ผมบ้าง นะ ก็ต้องขอบคุณนะครับด้วยบารมีของหลวงปู่ นะที่ทำให้โอ๊ตบางแพ นะครับมีคนรู้จักจนวันนี้นะ อ่ะใครมีก็มาขายให้ผมนะครับ ใช่ไหมพี่สุพนัทงงนะ
เขาไม่ขาย
ไม่ได้ขายครับ นะ ได้ครับคือง่ายๆอ่ะพระเนี่ยเอามาเลยครับส่งเข้า inbox เลยมีพระอะไรแบบที่ผมรับซื้อนะครับ พรุ่งนี้ นะผมรับซื้อพระให้ทุกวันพุธอาทิตย์ละ1 วัน